สร้างใหม่ไปเลยโอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม map Theme Park Tycoon นั่นเองนะครับผมสวยมากเลยทุกคนดูดิโหเขาสร้างแล้วน่ะ โอเค ไปเยี่ยมชมสวนสนุกเขากันดีกว่า แล้วลูกค้าเป็นไรเนี่ย โอ้โห ทุกคน อัปเดตใหม่นี่เขาสร้างได้อลังการขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มีแต่ม่วงนะ สงสัยเขาสงสัยเจ้าของชอบสีม่วงนะประตู warp เลยไหน warp ดิ โอ้โห warp มาห้องไหนไม่รู้แต่ warp กลับมาก่อน ขยันจังวะ ดูดิ นี่สวยว่ะอลังการจัด ปิงปิงว่ะ รู้สึกปิงปิงนะทุกคนเน็ตไม่ดี เดี๋ยวลดกราฟิกลงหน่อยก็ได้ ตอนนี้ <laughs> ลงหน่อย reset เลย กลับสำหรับใครที่ใช้เครื่องมือไม่เป็นนะครับเครื่องเครื่องทุยเครื่องมือพวกนี้เครื่องมือ เครื่องมือ ไปดูช่องแรมมือถือได้ครับ โค้ดแรมไม่ได้โปรโมทนะ แค่บอกว่าช่องเขาดีนะนี่ค่อนข้างจะกรากค่ะ กรากแมวเลยโหแพงนะเนี่ย ประมาณนี้ประมาณนี้ เออ ได้แล้ว ยังไม่เสร็จ อย่างนี้นะทุกคน เท่จัดนั้นก็ทำตามที่โค้ดแรมสอน แล้วก็ลบตรงนี้ มันจะเย้ยฟ้าย้าดิน เข้าใจไหมเย้ยฟ้าย้าดินฉันก็อยากได้ต้นไม้อันใหม่นั่นแหละ อยากให้รู้ไว้ โอ้โหอันนี้ก็ใหญ่แบบประชดเลยนะไอ้ต้นแบบนี้ไม่มีดอกไม้อะโอ้โหเหลี่ยม สวยแบบนี้เลยนะทุกคนโอเคโดยรวมแล้วก็สนุกนะครับ เกมนี้ใครอยากให้มี อี พี สองก็กดไลค์สักสิบไลค์ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บ